ยืน ยืนไหม
มาแล้วเหรอเพิ่งมาวันนี้เหรอ น้องแต้มได้รับของแล้วนะคะอเล็กกำลังเอามา
น้อง ไข่หวาน
ไข่หวานโชว์ไข่หวาน โอ้ขนมน้องมาแล้วขนมน้องมาแล้ว ขนมน้องมาแล้ว
ไข่หวานได้กลิ่นด้วย
ได้กินใช่ไหม สวัสดีสงกรานต์นะคะ ได้รับของขวัญแล้วนะคะเด็กๆเป็นขนมส่งมาจากกรุงเทพนะคะ มาให้เด็กๆน้องแจ็ครัสเซลนะคะ ได้ทานกันนะคะ
ตัดเค้ก
น้องอเล็กซานเดอร์ กำลังเปิดนะคะ เปิดขนม
จู
แล้วแก๊งแก๊กนะคะแก๊งแก๊กก็ให้ความสนใจ ให้ความสนใจมากเลย รู้สึกว่าจะเป็นขนมที่ของโปรดนะคะของโปรด น้องไข่หวานนะคะ จักกะบี น้องสาม อันนั้นเป็นน้องวาสันนะคะน้องวาสัน จูจูนะคะจูจู แวร์ปุกกี้ปุกกี้ ปุกกี้นะคะปุกกี้ไป hunting เปิดเลยนะคะเปิดกันเลยมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง อู้ ทุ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  มีอะไรบ้างครับโชว์
มีด้วย
โอ
กระเป๋า
้ กระเป๋าโอเค ให้ความสนใจกันนะคะ น้องไข่หวาน ไหน
ไข่หวาน
โอ้ขนมของแก๊งแจ็คนะคะ
มาดูกันนี่คืออะไร
เล็กเปิดแก๊งแจ็คมีอะไรบ้างเนี่ย
คุกกี้
คุกกี้ป้า how many bag how
ดูก่อน
many packet what you call Alex
หนึ่งสอง
ให้ความสนใจกันนะคะให้ความสนใจมากไม่ละสายตานะคะไม่ละสายตาเลยแก๊งแก๊กของเรา
มีสี่แพ็ค
มีสี่แพ็คป้าขนมคือได้ตั้งสี่แพ็ค กันนะคะ มารุมมารุม แจ็ครัสเซลรุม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 
ไข่หวาน มาเปิดกันว่าจะได้อะไร
จูจูอย่าไปขู่เพื่อนนะจูจูนะ
ไข่หวานนักเปิดใช่ไหมไปเอามีดมาปาดได้ไหม
I will do
เดี๋ยวดูกัน
มาดูกัน มีเสื้อผ้ามาฝากด้วย
เสื้อผ้า
โอเคโอเคโอเค put back
ห่อไหนดีอ่ะ
โอเค
เปิดห่อไหนดี
น้
ซิใครนั่งก่อนได้ก่อนสามนั่งก่อนเอ๊ะ
องอเล็กนะคะกำลังจะแจกขนมนะคะ เปิดขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แบบว่าแก๊งมันก็จะชอบ แบบว่าไม่เป็นระเบียบอเล็กต้องบอกให้มานั่งก่อน sit down
ซิ นั่ง โอ้ยคันคอ
ตัวไหน sit ก็ให้กินก่อนเลยตัวไหนไม่ sit ไม่ต้องให้กิน
เอาให้สามก่อนก็สาม
ก็จะเกิดความวุ่นวายนิดหน่อยนะคะ เมื่อขนมมาถึงนะคะ
จุนั่งไม่นั่งโอเคค่ะวัน
English English
สิโอ้ย คันคอ
โอ้คันคอจะบอกว่าให้ว่าภาษาอังกฤษกับคันคอแล้วสมอง
มดกัด ไข่หวานโอเค
ไอ้วันโอเคก่อนอเล็กต้อง break small pieces เอาลองอันน้องอเล็กจะโชว์นะคะ ให้ แก๊งแจ็คนะคะ standing break small pieces
นี่ได้ชิ้นเล็ก ใครทำชิ้นได้สุด มาดูกันวอตี้ ยืนได้โอเค วอตี้ยืนให้ได้ก่อนวอตี้ยืนหน่อย โอเคสามยืนได้เยอะสุดสามก็ได้กิน
ไข่หวานไข่หวานได้ไหมไข่หวานยืนได้ไหม ลองดู up up make up more more
โอเคตอนนี้ตักจุจุจุ จุจุ
ทำไงจุจูในบ้านเหรอ
ก็จุจุไม่ได้กินอ่ะ
เราแยกจุจูไว้นะคะเพราะว่าจุจูน่ะจะกัดเพื่อน พอแล้วหักหักทีนี้หัก
โอเค เนี่ย เอามาจากมือพี่เล็กดีๆนะห้ามกัดแรง
อ้ยา
โอเคส่วนวอตี้ล่ะกัดแรงไหม โอเควอตี้กัดเบาๆ
จูนะคะต้องแยกเพราะว่าเขาจะอิจฉานะคะเขาจะกัดไข่หวาน
10 10นี่หนึ่งครั้ง เอาไว้
Stand บอก he stand
stand หนึ่งชิ้นก็ได้ใช่ไหม
จุจูจะไปรวมกับเพื่อนไม่ได้นะคะ เพราะเขาจะไม่ชอบ
ถ้าจู่ๆวิ่งจับได้นะเดี๋ยวให้
เขาจะไม่ชอบหน้าไข่หวานนะคะเขาจะขู่ไข่หวาน แต่ไข่หวานเขาก็ไม่มีปัญหากับใครนะคะมีแต่จุจูนี่ค่ะ เจ้าจุจูเนี่ย
อันไหนจุ๊จุเลือก จะมีหนึ่งอันมีขนมแล้วก็ไม่มี
มีทริคนะคะว่ามือไหนที่ว่าจุจูจะเลือก
เลือกจุ๊จุจะเลือกมืออะไร
<laughs> เลือกเป็นไหมเลือกเป็นไหมเลือกเป็นไหมจุจู
เลือกเป็นไหมเอาใหม่ จุ๊จุมันมีอยู่นะ เลือกเลย โอเคจุ๊จุเลือกมือนี้
เอ๊ <laughs> He can smell.
กินแล้ว
อันนี้เขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะคะ เดี๋ยวพาซันแจ็ครัสเซลนะคะ
คันคอ
อเล็กน้องอเล็กจะแข่งจูจูใครวิ่งก็จะชนะ ไปไหมจูจูไปไหม He doesn't know, he doesn't see, he doesn't see when you
พี่จู จูชนะ
จูจูจูชนะจูจูเร็วกว่าใช่ไหม
ได้
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้จุจูกับลูกชายนะคะ น้องวาซานนะคะ น้องวาซาน น้องวาซานนี่คือลูกชายจุจูนะคะ น้องวาซานเหมือนพ่อไหมคะ เหมือนพ่อไหมคะ จักกะบีนะคะ จักกะบี ไม่มองหน้ากันเลยนะคะ กับจุจูค่ะ มองหน้ากันไม่ติดนะคะ มองหน้ากันก็คือจะไฟอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ ต้มวัว ต้มวัว อร่อย ร้อนเหรอครับ ร้อนเหรอครับ จุ๊จุ๊